ตอนนี้เนี่ยเรามีสกู๊ปดีๆด้วยใช่ไหมครับจากเทศบาลนครนนทบุรีนะครับเทศบาลนครนนทบุรีนะครับก็มีกิจกรรมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน
ใช่ครับ อืม
นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานในการเปิดการอบรมโครงการชุมชนคลองสวยน้ำใสโดยมีตัวแทนชุมชน สี่สิบ ชุมชนเข้าร่วมเทศบาลนครนนทบุรีได้จัดโครงการดังกล่าวส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูสภาพคูคลองตลอดจนปรับปรุงคุณภาพน้ำอย่างเหมาะสมซึ่งจะทำให้ชุมชนนครนนทบุรีมีสภาพแวดล้อมที่สวยงามและยั่งยืนต่อไปนายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีร่วมกิจกรรมร่วมใจพัฒนาคลองบางเขนณ ลานอเนกประสงค์วัดฝางโดยมีบุคลากรเทศบาลนครนนทบุรีชมรมอนุรักษ์คลองบางเขนจิตอาสาเพื่อร่วมทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งไม้เก็บขยะมูลฝอยสองฝั่งคลองบางเขนเพื่อให้ชุมชนตลอดแนวดังกล่าวเป็นชุมชนที่น่าอยู่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนายธนพงษ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานมอบเกียรติบัตรผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นและครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นไปตามนโยบายในการส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจบุคลากรครูเทศบาลนครนนทบุรีให้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรครูดังกล่าวได้เผยแพร่ความรู้ความสามารถและผลงานเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการในระดับจังหวัดจนถึงระดับประเทศอย่างต่อเนื่องสำนักการศึกษาเทศบาลนครนนทบุรีจัดโครงการอบรมยุวบรรณรักษ์ณโรงเรียนนครนนท์วิทยาห้าทานสำริดโดยมีนายธนพงษ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนนครนนทบุรีได้รู้จักและเพิ่มพูนความรู้ในการเข้าห้องสมุดค้นคว้าหาเอกสารต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลเทศบาลนครนนทบุรีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีลงพื้นที่เชิงรุกตรวจโควิด สิบเก้า ให้แก่แรงงานไทยแรงงานต่างชาติรวมกว่า ห้าร้อย คนในหลายพื้นที่ของเทศบาลนครนนทบุรี